สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านเนาะค่ะที่กำลังติดตามรับชม รับฟังทางช่องล็อคกิ๊กพารวยอยู่ขณะนี้ตอนนี้เนาะค่ะค่ะมื้อนี้ล็อคกิ๊กก็สิพาไปเบิ่งตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาต่องวดกันอีกจากหนึ่งคลิปเนาะก่อนหลับก่อนนอน เอาแบบยาวๆนะคะสำหรับตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาในค่ำคืนนี้ก็จะมีของอเสรี ลุงทรง ดาดาพารวยอ่านับนับเงินนะคะแม่มารวยปู่ศูนย์เจ็ดเซียนชนะลุงทรงเนาะลุงทรงมาอีก <laughs> เว้าผิดเว้าหลายรอบ แล้วก็ของแม่มารวยเนาะค่ะค่ะ เลขทุกตัวเหมือนเดิมคือเก่าเช่นเคย ถ้าบ่เข้าบ่ปังเราก็ต้องขออภัยไว้ก่อนล่วงหน้า เบิ่งเพื่อเป็นแนวทางเนาะค่ะ แล้วก็กราบขอบพระคุณตัวเลขแนวทางจากเซียนเซียนเนาะค่ะ ที่ให้มาวางทางช่องของเรากราบขอบพระคุณหลายๆแล้วก็ เอฟ ซี แฟนคลับที่ยังบ่หลับบ่นอน ในค่ำคืนนี้บ่ว่าจะเป็น เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่กราบขอบพระคุณหลายๆค่ะ ที่ยังรอคอยแล้วก็ติดตามตัวเลขแนวทาง อาจจะมาค่ำมาดึกมามืดแหน่ก็อย่าว่ากันเนาะค่ะ พยายามลงให้หมดอ่ะเอาเพื่อเราสิได้ไปลุ้นกันกับมื้ออื่นกับวันพุธเนาะ ของอเสรีเนาะค่ะมาเบิ่งของอเสรีก่อนเนาะของอเสรีเพิ่งให้มาครั้งแรกก็เข้าไปแล้วค่ะสำหรับตัวเลขแนวทางเพิ่งให้แนวทางมาทะมาวางทางช่องของเรากิ๊กเนาะขอเพิ่นไป ขอผ่านทางช่องมาดามก็ต้องกลับขอบพระคุณมาดามหลายๆที่ให้แนวทางอ่าเป็นสื่อกลางเนาะของอเสรีขอแนวทางมา เข้าไปที่สามเจ็ดเนาะค่ะแบบบ่ต้องกลับสำหรับตัวเลขแนวทางของอเสรีวิ่งรูดสามเนาะเข้าไปที่สามแล้วก็สามเจ็ดสองตัวบนสองตัวล่างก็เกือบแตกเนาะเกือบมาทั้งบนทั้งล่างเนาะค่ะนี่ให้ให้สองเจ็ดออกหนึ่งเจ็ดสามเจ็ดตรงๆไม่ต้องกลับกับอเสรีมาเบิ่งต่องวดค่ะต่องวดของวันพุธของอเสรีที่ให้มากับแนวทางของอเสรีเนาะทางงวดนี้เนาะค่ะของอเสรีให้มาเด่นที่สามกับแปดค่ะ เด่นที่สามกับแปดสองตัวมีสองเจ็ดหกแปดสามแปดสามสี่สี่แปดแล้วก็หนึ่งสองเนาะเน้นทั้งหกหางเนาะค่ะแล้วก็เลขเด่นเด่นทั้งสองกับเออเด่นทั้งสองตัวสามแล้วก็แปดสองตัวย้ำอีกครั้งหนึ่งเนาะค่ะมีสองแปดหกแปดสองเจ็ดหกแปดสามหกโอ้จะว่าเป็นจั่งใดเนาะเว้าผิดเว้าถูกสงสัยมันสิดึกสิดื่นแล้วจั่งใดบุนี่ เอฟ ซี <laughs> อย่าพึ่งอย่าพึ่งพากันเนาะค่ะ ลงหน้าลงหลังนะเอาไหมเนาะค่ะเอาไหม สองเจ็ดหกแปดสามแปด สามสี่สี่แปดแล้วก็หนึ่งสองเนาะค่ะสำหรับของอเสรีอ่ะไปต่อตามต่อขอให้ปังต่องวดเนาะงวดแรกกับปังสุดๆสำหรับตัวเลขแนวทางที่มาวางครั้งแรกกับทางช่องของน้องกิ๊กกับขอบพระคุณหลายๆค่ะสำหรับแนวทางดีๆที่ให้มาเนาะค่ะของอเสรี มาต่อของลุงทรงค่ะ ของลุงทรงอ่ะยังบ่ทิมเนาะสำหรับเลขวิ่งเลขรูดของเพิ่นงวดนี้เข้าไปที่เด่นที่หนึ่ง เข้าไปเด่นหนึ่งเนาะค่ะแต่ว่าสองตัวสามตัวมาบ่มาเนาะค่ะ สองตัวแล้วก็สามตัวไม่ผ่าน ไปใหม่ค่ะ ไปต่อกับแนวทางของลุงทรง งวดนี้ของลุงทรง ให้มาเด่นที่ห้ากับสองเนาะค่ะวิ่งรูดเลขติดมีหนึ่งกับเจ็ดค่ะ สองตัวมีห้าหนึ่งห้าเจ็ดหนึ่งสองเจ็ดสอง เน้นทั้งสี่ตัวเนาะสำหรับห้าหนึ่งห้าเจ็ดหนึ่งสองแล้วก็เจ็ดสองเนาะค่ะ อย่าลืมไปบนล่างไปกลับพร้อมเนาะเลขกันมีห้าสองกับหนึ่งเจ็ดค่ะเลขกันไว้ สามตัวมีสี่ห้าเจ็ดกับสี่เจ็ดสอง มีสองหางเนาะสำหรับเลขสามตัวของลุงทรง กันไว้กับเลขกอดคอเนาะค่ะเพราะว่าส่วนมากมันก็มาดีดีเลขกอดคอ ของลุงทรง มาต่อของปูศูนย์เจ็ดค่ะของปูศูนย์เจ็ดเด่นที่สามเข้าไปที่สามเนาะ แต่ว่าจับคู่ไปบ่ฮอดเนาะค่ะให้สามแปดออกสามเจ็ดหลุดไปแต้มเดียวเนาะสำหรับของปูศูนย์เจ็ด กับแนวทางของคืนวันจันทร์ที่ผ่านมาเนาะค่ะ มาต่อไปต่อกับตัวเลขแนวทางใหม่ของปู่ศูนย์เจ็ดกับลาวพัฒนางวดประจำวันพุธเนาะ วันนี้ให้เด่นห้าค่ะเด่นห้ารองสี่ สองตัวมีสี่หกสี่เจ็ดสี่แปดห้าหกห้าเจ็ดห้าแปด หกหกหกเจ็ดหกแปด เน้นที่ห้าหกห้าเจ็ดแล้วก็ห้าแปดค่ะเลขสองตัว สามหางสำหรับตัวเน้นตัวจอเนาะเด่นที่ห้าสองตัวเน้นที่ห้าหกห้าเจ็ดแล้วก็ห้าแปดค่ะสำหรับของเลข ปูศูนย์เจ็ด แคปหน้าจอ ไปต่อกับปูศูนย์เจ็ด ปังๆต่องวดค่ะ มาต่อที่ดาดาพารวย ของดาดาพารวยหลุดไปเนาะค่ะสำหรับตัวเลขแนวทางลาวพัฒนา ไปเบิ่งต่องวดค่ะ เลขเด่นเพิ่นมักจะวิ่งดีเพิ่งจะหลุดไปงวดเดียวเนาะค่ะนี่ เพิ่งเพิ่งจะหลุด งวดนี้ สองงวดเนาะ สามงวดเพิ่งจะเข้าไปหนึ่งงวด เพราะว่าเดือนเดือนที่แล้วเดือนที่ผ่านมาเนาะของเพิ่นวิ่งรูดเด่นตัวเด่นเนาะตัววิ่งตัวรูดเพิ่นเด่น เดินดีเนาะค่ะ อันเดือนมิถุนายนนี้อ่า รู้สึกจะรู้สึกว่าจะเดิน เดินบ่สะดวกปานใดเนาะค่ะ มาต่องวดค่ะ งวดนี้ขอให้ปัง กับลาวพัฒนาของดาดาพารวย วิ่งรูดงวดนี้เด่นที่หนึ่งกับสองค่ะ สองตัวมีหนึ่งสอง สองหนึ่ง แล้วก็ห้าหกค่ะ สามตัวมีหกหนึ่งสอง สี่ตัว ห้าหกหนึ่งสองเนาะสำหรับเลขสี่ตัวของ หนูดาดาพารวย อ่าย้ำอีกครั้งหนึ่งเนาะค่ะ เด่นที่หนึ่งกับสอง สองตัวมีหนึ่งสอง สองหนึ่ง แล้วก็ห้าหก สามตัวมีหกหนึ่งสอง ห้าหก หนึ่งสองเนาะ เลขสี่ตัวของดาดาพารวย แนวทางลาวพัฒนาของดาดาพารวยต่องวด มาต่อของเซียนชนะค่ะ งวดนี้หลุดไปบ่เป็นหยังเนาะค่ะ ไปใหม่ไปต่อ กับแนวทางของอ่า เซียนชนะที่ให้มา เอฟ ซี ที่รอคอยล่ะเฝ้าคอยติดตาม อย่าลืมแคปหน้าจอ เพราะว่าสายวิ่งสายรูดเนาะเพิ่นเด่น เพิ่นเด่นที่ตัววิ่งตัวรูด หนึ่งในสามนี้อย่างน้อยต้องมาเนาะแต่ว่างวดที่ผ่านมาหลุดอ่างวดนี้ไปต่อค่ะ ไปต่อกับลาวพัฒนาของเซียน อ่าเซียนชนะ วิ่งรูดงวดนี้มีศูนย์สี่แล้วก็หกเนาะ เลขสองตัวมีศูนย์สี่ศูนย์หก ศูนย์ศูนย์แล้วก็สี่สี่ค่ะ เน้นทั้งสี่หางเนาะเลขสามตัวมีหกศูนย์สี่ของเซียนชนะ ของตัวเน้นที่ศูนย์สี่ศูนย์ศูนย์สี่สี่แล้วก็ศูนย์หกค่ะ เซียนชนะ มาต่อของนับเงินค่ะ ของคุณนับเงิน คุณนับเงิน หลุดเนาะค่ะ วันที่แล้วเข้าไปตรงๆเต็มๆเนาะ เพราะว่ามาทั้งบนทั้งล่างหกสี่หกสี่สี่หกเนาะค่ะ ของ ของนับเงินเข้าไปงวดนี้หลุด ไปต่อกับวันพุธมื้ออื่นสองทุ่มครึ่ง ปังค่ะสำหรับเลขนับเงิน ลาวพัฒนาวิ่งรูดวันนี้เด่นที่ศูนย์รองที่หนึ่งค่ะสองตัวมีศูนย์ห้า ศูนย์หกศูนย์เจ็ดแล้วก็ศูนย์แปด เน้นที่ศูนย์เจ็ดกับศูนย์แปดค่ะ ตัวเลขแนวทางของคุณนับเงินเนาะกับลาวพัฒนาไปต่อ เด่นที่ศูนย์สองตัวเน้นที่ศูนย์เจ็ดกับศูนย์แปด มาต่อที่แม่มารวยค่ะ ของแม่มารวยอ่าโพสต์ภาพนิ่งให้เนาะเพราะว่าลงคลิปบ่ทัน แม่มารวยหลุดหลุดไปเนาะให้สี่เจ็ดออกสามเจ็ดเนาะ ให้สี่เจ็ดออกสามเจ็ดหลุดไปแต้มหนึ่งสำหรับตัวเลขแนวทางของแม่มารวยอ่ะไปต่อค่ะ ไปต่อกับแนวทางใหม่ที่ให้มากับขอบพระคุณหลายๆค่ะสำหรับตัวเลขแนวทางที่ ยังให้ล็อคกิ๊กมาเนาะบ่ว่าจะเป็นเซียนใด เซียนใดๆสำนักใดเนาะกราบขอบพระคุณหลายๆค่ะ ของแม่มารวยเนาะค่ะลาวพัฒนาวิ่งรูดเด่นที่ห้ากับหก สองตัวมีห้าเก้าห้าแปดห้าสี่ ห้าหนึ่งห้าสาม หกเก้าหกแปดหกสี่หกหนึ่งแล้วก็หกสามค่ะ เน้นแค่ สามหางเนาะสำหรับเลขสองตัวเน้นที่ห้าเก้าห้าสี่แล้วก็หกหนึ่งค่ะ ของแม่มารวย สำหรับคลิปนี้ เมื่อยล้ากันมา ยาวนานเนาะผู้ใดที่เพิ่งเลิกงานมาหรือผู้ใดที่ เหนื่อยล้าจากการเลิกงานมากะ เบิ่งคลิปนี้จบแล้วก็อย่าลืมพักผ่อนให้เต็มที่ไปลุ้นต่อกับลาวพัฒนามื้ออื่น ฝากไว้อีกหนึ่งช่องทางให้ เอฟ ซี แฟนคลับได้เลือกเบิ่งเลือกดูเนาะกับ อ่าลาวพัฒนาผ่านทางช่องของล็อคกิ๊กพารวยกับขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับอีกครั้งหนึ่งเนาะค่ะบ่ว่าจะเป็น เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ ขอให้มันๆเฮงๆแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปนี้ก็โชคดี สวัสดีค่ะ